สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ จะพามายาม อีโง่ครับพี่น้องดักอีโง่ไว้อยู่คลองหันหลังครับผมข้างหลังผมนี่ ว่ามาลุ้นกันเบิ่งว่า จะเข้าหรือบ่เข้าครับ บ่ได้เอาขากล้องมาครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาคอยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับลุ้นมันครับ ขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย เตรียมอาญะคือเก่าครับ ปูน เตรียมอาญะเลย ขออนุญาตปล่อยเต่าก่อนพี่น้อง เต่าหลายแห้ง ครับ เต่าหลายคัก ดักปลาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดักเต่า จักตัวละสามตัวแล้วครับ สามตัวแล้วครับ เตรียมมาเนี่ยครับปลา โอ้ ดักอีโง่ครับมือมายามมือที่สอง ปล่อยเต่าพี่น้องบาดนี้ บ่ได้เอาขากล้องมาเด้อพี่น้องขออภัยหลายๆปล่อยเต่ากันครับ เต่าหลายแห้ง ปล่อยลงไปครับ อันนี้มีแต่ปลาอาญาเลยพี่น้องเมื่อไหร่ หมานคือเก่าพี่น้องหมานคือเก่าบ่ได้ขากล่องมากครับขอโทษหลายๆครับ อยากสั่นเนี่ย ครับผม ใส่ไหมครับพี่น้อง พุ้น ย้ายหม่องครับ ย้ายหม่อง ถืกแต่ปลากระเดิดเตรียมอาญาเลย ย้ายหม่องครับพี่น้อง เดี๋ยว EP 3 มาลุ้นกันครับ EP 3 มาลุ้นกันต่อไปว่าจะถืกหรือบ่ถืกครับ เดี๋ยว EP 3 มาลุ้นกันครับ อันนี้เป็นคลองยาวนะครับ น้ำมันกว้างครับ และอีโง่ก็แคบ เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆก่อนครับ คันบ่คือก็สิเปลี่ยนแผนใหม่ ปลาหลายแฮงนะครับหม่องนี้ ปลาหลายแฮง ปลาหลายแฮงครับ ครับผม พี่น้องก็สำเร็จคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้ปลากระเดิดเต็มอาญาเลยครับ คือเก่า เดี๋ยว EP หน้ามาพ้อกันใหม่ครับ มายามใหม่ว่าสิเป็นจั่งใด คันฝนตกครับ มื้อนี้ฝนบ่ตก คันฝนตกปลามันสิแล่นครับ คันฝนบ่ตกนี่มันสิถืกแต่ปลากระเดิดกับเต่าครับ EP 3 มาติดตามครับ EP 3 มาติดตามกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ EP 3 พ้อกันครับ